ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เออเอออะไรอย่างนั้นเลยก็เลยคิดว่ามาเปลี่ยนศักราชหน่อย
เออ
อยากจะหาสาวๆสวยๆสักคนหนึ่งมาเป็นพนักงานออฟฟิศเพื่อให้เรามีใจชื้นในการมาทำงานหน่อย
ให้มีชีวิตชีวา
เออสวัสดีครับผมมาเปิดโดยที่แปลกหน้าแปลกตากันนะครับผมนานๆที่จะมานั่งยืนเปิดตรงนี้คนเดียวนะครับเพราะว่าวันนี้ครับเขาเรียกว่าคอนเทนต์พิเศษนะครับโดยการเราจะพาไปชมบ้านหลายคอมเมนต์มากพาชมบ้านโอฮาน่าหน่อยพาชมออฟฟิศหน่อยเพราะว่าเราเคยทำไปแล้วเมื่อนานมาแล้วคลิปเก่าๆนู้นย้อนกลับไปดูนะครับผมโทษแต่ว่าเรากวนตีนคนดูโดยการที่เราไปถ่ายตอนมืดแล้วก็ปิดไฟหมดแล้วก็ไม่เห็นอะไรเลยวันนี้ครับผมจะมาตอนเช้าพาดูว่าโอฮาน่าทำงานกันยังไงวันนี้จะได้รู้ครับผมว่าเราทำงานกันยังไงไปสวัสดีครับ
ครับ
เห็นไหมครับช่วงนี้เป็นช่วงของโควิด
โควิดโควิดเราต้องรักษาความสะอาดครับ
ถูกต้องครับทำกันจริงๆเนี่ยแบบใครเข้ามาต้องฉีดอย่างนี้
ทุกวันทุกวันทุกวัน
ใช่ประตูประตูลูกบอลลูกบิดเนี่ยฉีดกันจนเปียกหมดแล้วมาครับผม
ใช่ อ่า
นี่เปิดบ้านโอฮาน่าครัวไทยตี
โอ้โห
มาพบกับโซนแรกก่อนครับผม
ตัวแรกตัวนี้ฮะ
เป็นโซนฮกลกซิ่ว
โฮโลซิลโฮโลซิล
ฮกลกซิ่วมี ที่ปาก นี่ครับ
ต่อไปนี่ นี่คือแอมมี่นะฮะ
เอมมี่หรือที่เราเรียกกันว่าบ้าจากนะครับในออฟฟิศนะครับเป็นเด็กฝึกงานมาจากไหนหนอ
ค่ะมาจากหัวหินครับ
หัวหินก็เป็นเด็กฝึกงานนะผมมาฝึกตำแหน่งอะไรครับ
ครีเอทีฟ
ครีเอทีฟก็อยู่กับผมครับดูแลครีเอทีฟนะครับผมถ้าเกิดเอาสบู่มาถือหมีล่ะ นี่เลยไงทีมงานตบมุกอย่างดีเอาสบู่มาถูหมูล่ะ เอาสบู่มาถูจูล่ะ สบู่มาถูมือถูกแล้วผมเอาเอง เอาสบู่มาถูหมูล่ะ เอาสบู่มาถูจูล่ะ อันนี้คือโต๊ะของเดอะมินแต่เดอะมินไม่อยู่วันนี้นะอันนี้ก็เป็นลูกน้องเลยคนหนึ่ง
อ่านี่ก็ชื่อน้อง
ชื่อเจมส์ครับสวัสดีครับ
จริงๆก็ชื่อเขาเรียกมันว่า
บางคง
บางคง
บางคนอ่านบางคง
บางคง
อ่าลองยิ้มนิดเอ๊นะ
เออ
คุณมิตรวะเป็นห่วงคุณตลอดเลยนะรู้เปล่า
เออ
คุณมิยาสาวะยืนดูด้วยความเป็นห่วง ในใจก็ภาวนาให้ทั้งคู่ทำงานนี้ได้สำเร็จ
ฝึกตำแหน่งอะไร
ฝึกตัดต่อครับ editor ครับ
ตัดต่อ editor มาโซนนี้ครับนี่ครับ
เฮ้ยโอ้โห
กำลังทำงานกันเลยโอ๊ตเรา
กำลังแบบ
ไม่ทราบว่ามีฟุตอ่าฟุตฟุตเดี๋ยวผมจะส่งไปให้อีกทีนะครับเดี๋ยวส่งไทม์ไลน์ไปก่อนนะครับว่า
นี่ครับ การคุยกับลูกค้าคุยอะไรกูเขาจะคนที่เขา
ว่าว่าผมต้องจะเอายังไงอ๋อได้ได้ไม่มีปัญหาเลยครับเดี๋ยวยังไงผมแจ้งให้อะไรนะครับ อ๋อไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวผมทำให้เดี๋ยวนี้เลยฮะ
โอ๊ต
ส่งวันไหนครับผม
โอ๊ตคุยคุยใคร
อ๋อสวัสดีครับครับผม
คุยใคร
คุยกับใคร
คุยคุณนะคะ
คุยไหน
คุยในคอมเหรอ
ฮะคุยในคอมเนี่ยคุยหูฟังเนี่ยใช่
โอ๊ตโอ๊ตเดี๋ยว
จริงเหรอ
ครับฮะ
เนี่ยกูดึงออกมาแล้วไม่ได้
สาย
เอาเหรออ่าแล้วเชื่อแล้วไม่บอกกูเขินเลยไอ้เหี้ยกู ดูดีให้มาตัวเองดูดีไง
อ่า
เอออยากรู้ว่ากูมีการมีงานทำนะ
นี่
นี่เฮ้ยใครครับเนี่ย
อาจจะเป็นผู้หญิงหรือเปล่าผู้หญิงหรือเปล่า ผู้ชายผู้ชายผู้ชาย เห็นข้างหลังก็ผู้หญิงไงนึกว่ามีแต่ผู้หญิงหรือเปล่า
อันนี้ชื่อน้องแพทย์สยา
น้องแพทย์สยาจริงๆจริงๆชื่ออะไร
แพทครับผม
ชื่อแพทมาจากจังหวัด
เอ่อมาจากกรุงเทพครับ
กรุงเทพฝึกตำแหน่งอะไร
อ่าอยู่ฝ่าย prop ครับผม
ฝ่าย prop นะครับผมไปดูงานฝ่าย prop ก็คืออยู่กับสบอลนั่นเอง
อ่า
น้องเบา
น้องเบา
น้องเบาน้องเล่นเฟซบุ๊กนี่น้องเบาน้องเล่นเฟซบุ๊กนี่
น้องเบาเล่นเฟซบุ๊กได้อ่ะ
เป็นเด็กฝึกงานเหมือนกันชื่ออะไร
ชื่อเก่งครับ
ชื่อเก่งมาจากจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
นครศรีธรรมราชนะครับก็มาฝึกตำแหน่งอะไรตอนนี้
มาฝึกผู้ช่วยตากล้องครับ
ผู้ช่วยตากล้องแต่เราก็ไม่ยอมช่วยเขามานั่งตรงนี้
เออ
ไม่ผ่านไม่ผ่านสุดท้ายนี่ไอ้พี่สุดท้ายไอ้น้าปอง
แม่แป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูคุย
เฮ้ยเดี๋ยวหนู
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูหนูเดี๋ยวหนูอ่ะ
น้าปองพนักงานพนักงานคนแรกของโอน่าเลยครับผมเป็นตำแหน่งอะไร
ตัดต่อครับผม
นี่ไงตัวเองเก่งขนาดไหน
เกินไปครับเกินไปครับ
เก่งไป
ตัดต่อนี่
รู้จักแล้วมีช่องของตัวเองทำอะไรไม่ทำอะไรอยู่
ชื่อช่องน้าปองอย่าลืมไปติดตามนะครับหลาน
หลานๆด้วยเหรอ
หลานหลานหลาน
อายุเท่าไหร่เลย
มาถึงตัวละครลับ
ตัวละครลับเรา
นี่ครับผม บิ๊กกี้นะครับผมดูดูพี่โอน่าอยู่
ใช่ชอบชอบ
ชอบชอบคนไหนเป็นพิเศษ
อ่าอ่า
ไออาร์มไอมีนไออู๊ดไอป้องแล้วก็ท่านบอล
ท่านบอลอ่าโอเคมีคนมีสั่งหมดชอบใคร
ชอบทุกคนยกเว้นท่านบอล ชอบทุกคนยกเว้นท่านบอล
อ่าน้องโอกี้น้องที่คุ้นเคยนานๆมาทีก็ขออภัยด้วยนะครับผมคิดถึงคงคงคิดถึงมึงเยอะมากอ่าตรงนี้ครับผมคือห้องโถงส่วนส่วนแรกที่เอาไปทำงานกันไปดูโซนที่สองกันดีกว่าพอเข้ามานะครับผมอาจจะมืดนิดหน่อยอ่ะห้องต่อไปครับผมจะให้ดูคือห้องนี้สวรรค์คุ้นเคยสุดแล้วสวรรค์แนะนำห้องนี้ครับ
ห้องนี้ครับผมก็เป็นห้อง prop นะครับเก็บอุปกรณ์ทุกอย่างที่เกี่ยวกับในการเข้าฉากของโอฮาน่าตรงนี้ก็จะเป็นพวกเนี่ยเทปสายไฟอะไรเงี้ย
ครับผมก็คือห้องห้องเก็บอุปกรณ์ห้องเก็บ prop ทั้งหลายห้องเก็บของเล่นที่เราเล่นกันนั่นแหละจะอยู่ในนี้หมดเลย
จะอยู่ในนี้หมดเลยทุกอย่าง
อ่าแนะนำแนะนำอีกอีกโซนหนึ่งเป็นโซนของสุรชีพนะครับเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะโน้นอ่ะที่
โซนครับว่าโซนนี้ก็จะเป็นที่พักของฮาเลมของเขา
อ่า
ที่พักฮาเลมแล้วก็เขาก็จะเปิด YouTube แล้วก็จะนอนตรงนี้เปิด YouTube ไว้แล้วก็เล่นโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์ดู YouTube เหมือนกัน แต่เปิด YouTube ในคอมไปด้วยก็คือเป็นที่พักพิงของเขานั่นเอง
สุชีพเป็นใครบอลแนะนำหน่อย
สุชีพก็เป็นพนักงานคนหนึ่งนะครับผมก็ผู้ช่วยทั่วไปทุกวันนี้เรามีแฟนหรือยัง
ไม่ไม่มี
โอ้ยิ้มหวานนี้ ไม่เชื่อ
อ่าครับผมหลังบ้านก็เครื่องแกงต่างที่เราเอามาเล่นกันนั่นแหละ
ก็จะมีนี่ครับกินเสร็จแล้วให้ล้างทันทีนะครับ
ใช่ครับเป็นหน้าของพี่อาร์มนะครับ
มันก็เป็นแค่กระดาษแปะไว้อะครับ
เพราะยังอยู่นี่
เพราะว่ายังอยู่นี่
ไม่มีใครล้างเอาห้องไหนก่อน
เอาในห้องนี้ห้องนี้เป็นห้อง
อันนี้เขาเรียกเขาเรียกห้องอะไรถ้าเกิด
ห้องเขาเรียกว่าห้อง costume เสื้อผ้า
เออ
ก็จะมีแบบตู้เสื้อผ้าพวกแบบชุดไว้ใส่ในการถ่าย
ถูกต้องบอกเลยว่าถ้าห้องนี้นะเอาไปวางที่ตลาดนัดขายได้เลย
ขายได้เลย
อ้าวหันหลังกลับไปครับอันนี้คือห้อง สัมภาษณ์ห้องนี้ใครที่เคยมาสัมภาษณ์แล้วแล้วก็เสียโอกาสไปนะแต่ที่ยังดูอยู่ก็ขอโทษนะครับเพราะว่าการทำงานก็เป็นอย่างนี้จะได้เจอห้องนี้ก่อนเลยห้องสัมภาษณ์
เป็นห้องสัมภาษณ์ด้วยห้องประชุมใหญ่ด้วย
ถูกต้องอ่า
ปัจจุบัน
ถือว่าไม่เลวร้ายแล้วไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ของใครเนี่ยของใคร
อาชีพอันนี้อาชีพ
อันนี้
ของมึงนี่คือตู้เสื้อผ้ามึง
ผมอาชีพ
มาดูเลย อะไรมายืนเนี่ย
ตู้ที่เก็บเสื้อพี่
ที่เก็บเสื้อผ้า
เสื้อ
ไม่ค่อยลบ
อีกอีกอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นมุมของ green screen มุมของ back ดำอะไรอย่างงี้พวกมันถอดเปลี่ยนได้หมด
เออมันถอดเปลี่ยนได้เราทำระบบมาอย่างดีทุกอย่างเนี่ยสั่งงานด้วยระบบเสียง
ล่ะ
ใช่
เออลองดู
ไอ้เจมมาเปลี่ยนผ้าดิ สั่งงานด้วยระบบเสียงป่ะ
เออเออว่ะเออ
ระบบเสียงระบบเสียง
เสียงว่ะ
เออ
เออลองดูเก็บเออเออว่ะเออดีดีดี
นะแม้แต่กระจกเนี่ยมึงย้ายที่ก็ได้
ดีเอาลองมานี่
เจมย้ายกระจกไปไว้ที่อื่นดิ
เอาไว้ที่ไหนพี่
เฮ้ยตอบตอบตอบไงเพราะว่าเราไม่ได้บอกเขาเราไม่ได้บอกเขาว่าเราจะวางไว้ตรงไหน
คือระบุข้อมูลไม่ไม่ครบถ้วน
อ่าเอาไปไว้ในห้องน้ำไหนนะระบบเสียงก็จะทำงานตามอัตโนมัติของเขา
และนี่ก็คือออฟฟิศโอฮาน่าครับผมได้เห็นเนี่ยว่าตื้นลึกหนาบางกันไปแล้วแต่แม่งเอ้ยจริงๆมาทำงานอะไรนะเจอแต่ผู้ชาย
มันรู้สึกโลกไม่สดใส
มันเฉาเฉาเนาะ
เฉา
เหมือนดอกไม้ไม่โดนแสงอะ
เนี่ยพอนั่งคิดดีแล้วอ่ะเออมีแต่ผู้ชายอยากมีแบบว่าสาวๆสวยๆทั้งนั้นสักคนหนึ่งมาทำงานกับเราด้วยอ่ะและนี่มันเป็นพอดีเลยพอนั่งคิดดูดีนะเรากำลังไปรับปีไหนเป็นรับปีเก่าอ่ะเหรอ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เอออะไรอย่างนั้นเลยก็เลยคิดว่ามาเปลี่ยนศักราชหน่อยอยากจะหาสาวๆสวยๆสักคนหนึ่งมาเป็นพนักงานออฟฟิศเพื่อให้เรามีใจชื้นในการมาทำงานหน่อย
ให้มีชีวิตชีวา
เออตอนนี้ครับผมได้โอกาสพอดีเลยแอป Vibie เราจะมาเล่นแอป Vibie กันวันนี้เป็นแอปที่เอาไว้ดูสาวๆแหละ เออไว้ดูสาวๆดูคอนเทนต์อะไรต่างๆนะอยู่ในแอป Vibie เยอะแยะมากมายนะครับวันนี้เลยคิดเกมมาเกมนึงแบ่งทีมเป็นสองทีมไปเลยโทรศัพท์คนละเครื่องต้องไปแข่งกันจีบสาวใน Vibie แล้วก็ให้สาว Vibie คนนั้นน่ะดูว่าเขาจะเลือกทีมไหนแต่เราต้องสร้างอวตารมานะถ้าเอา ไอ ดี ที่บอกว่าสบอนโอฮาน่าบิ๊กโอฮาน่าโอฮาน่าห้ามนะเราสร้างอวตารขึ้นมาเลยให้เขามารู้เลยว่าเป็นใครแล้วก็แข่งจีบแข่งเปย์กันแล้วก็มาดูสุดท้ายว่าผู้หญิงนั้นอยากจะเลือกใคร ถ้าผู้หญิงนั้นเลือกทีมไหนทีมนั้นเอาไปเลย ห้าพัน บาท
อุ้ย โอ้ยสองเพลงผม เอ้ยกูแปะเดียวเองไอ้เหี้ย
ถ้างั้นก่อนจะไปหาสาวเปย์ไปเลือกสาวกันไหม
เออ
โหลดแอป Vibie ขึ้นมาครับคนทั้งบ้านนะครับถ้ายังไม่มีก็อยู่ใต้ใต้คลิป
ให้กูมีไว้แล้ว
เออลิงก์ใต้คลิปโหลด Vibie มาเลยแล้วก็
โหลดอยู่แล้ว
ไปดูกันว่ามันเล่นยังไงบ้างนะไปดูกันพุ่ง
โอเค
โอเคครับผมไปหากันว่ามีสาวๆเนี่ยนั้นรักมากเลยครับ
ทรงดีเขาบอกว่าสวัสดีวันหยุด
ชื่อชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อการ์ตูน
น้องการ์ตูน
เข้าไปดู
ไป เฮ้ย
น้องน้อยสวัสดีค่ะ
น้องน้อยน้อยสวัสดี
น้อยเหรอไม่น้อยเหรอดูดีนะดูดีนะ
เราพิมพ์สวัสดีเขาไปไหม
ได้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 ลองดูลองดู
สวัสดีครับ
เรียกเรียกชื่อหน่อยครับเรียกชื่อหน่อยครับ แสงปัดเตาสะอาด
เรียกสิจ๊ะ
สวัสดีครับเรียกชื่อผมหน่อยพี่แสงบาดตาสาว
ชอบชอบชอบ
เอาไปสักร้อยร้อยหนึ่งยี่สิบสิบบาทยี่ร้อยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งแสงประดาวสาวคือแบบสายสายเปย์
เอา นี่แหละ ส่งใจมาเดี๋ยวบัดเดี๋ยวนี้
เออ
นี่ขอบคุณนะคะพี่แสง
แม่หลังๆนี่เริ่มสนิทกันแล้วเรียกแค่ชื่อแค่ชื่อต้นแล้วไม่เรียกนามสกุล
โง่เฮงเป็นไงตะวันคนนี้โง่เฮงเป็นไง
กลาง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 
กลางๆใช่ไหม
แต่ละอุ๊ดเป็นไงอุ๊ด
เออ
หรือว่ามึงใครก็ได้ที่ไม่ใช่แป้ง
อ้าวเปลี่ยนคนดีกว่า
เออ
ถือว่าน้องคนนี้นะครับน้องน้องการ์ตูนยังแบบว่ายังแบบว่าเป็นพนักงานเราไม่ค่อยได้ยังแบบว่าเออดูน่ารักเกินไป
ยัง แบบ ของเรามันต้องเดือดเดือดนิดนึง
อ่าเขาแบบว่าเขาชอบเฉียวหน่อยชอบเฉียวหน่อย
เออ ขอเปลี่ยนเปลี่ยนกันนะ
โอเคครับไปดูคนต่อไปดีกว่าเอาแถวบนอ่ะแถวบนอ่ะมักจะเป็นแบบว่าตัว
คนต่อไป
top top ไล่ลงมาเลยตะวัน
เอาอันนี้นะ
อ่าชื่ออะไรชื่ออะไร
ยานิน
ยานิน
นี่น้องยานิน
กาบยานิน
ตั้ง status ว่ามาหาเขาหน่อย
อ่าโอเคมาหาเขาหน่อยไปหาเขาไป
หาเขาหน่อย
เฮ้ย
โอ้ยคนนี้นี่เนียนๆนะ
ให้เขาให้เขาเรียกเรียกชื่อไปเขา
เออชื่อว่าอะไรชื่อว่าอะไร
สวัสดีแล้วกัน
นิดนึงไป
เรียกชื่อผมหน่อยลุงหน่อยดีกว่า
บอกอายุเองเลยเหรอเป็นลุงเลยเหรอ
เรียกชื่อลุงหน่อย ลุงคะ ลุงจ๋า ลุงจ๋าจ๋า
เรียกชื่อชื่อชื่อที่กูตั้งไปอ่ะ เขาเข้าใจผิดอ่ะเขาให้เขาเรียกที่ลุงจ๋าลุงจ๋านั่นแหละเปเปไปสักนิดนึงหน่อยหน่อยสักนิดนิดหน่อยหน่อยพอ
เออ เออ เอาไปนิด
เอาไปแค่ hello พอแล้ว
เฮลโลสิบบาท
hello สิบบาท
พี่แสงดาว
แสงดาว
อีนี่รั่ว อีนี่รั่ว แสงบาดตาสาวลูก
เรียกชื่อเราผิดอ่ะ
ขอขอขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับผมให้คุณได้เท่านี้จริงๆ
เออเอาไปไป มาตะบอลหน่อยสักสักคนหนึ่งสักคนหนึ่ง
สักคนหนึ่ง F L M โซแบม
ไปเข้าไป
ไปเข้าไป
เฮ้ยดูไทยๆ
เออเดี๋ยวนะ
เฮ้ยดูไทยๆน่ารัก
เรียกชื่อลุงแสงหน่อยครับ
เออเราต้องให้เราต้องให้เรียกชื่อทั้งหมดชื่อนี้ต้องแบบว่ากล้องโลก
ใช่ อ่ะ
อ่า
ลุงแสงหวัดดีค่ะ ลุงแสงหวัดดีเจ้า
เฮ้ยคนเหนือ
เฮ้ย เฮ้ยน่ารัก
ผมก็คนเหนือ
วันนี้เจ้า เออจะพิมพ์ยังไงว่าภาษาเหนือเนี่ย
ภาษาเหนือพิมพ์ไงวะ คนเหนือละกากะคนเหนือละกากะ
กากาได้เลยเหรอ
คนเหนือ
ได้ไม่ใช่เหรอกากา
เออว่ะ
เออ
ไอ้ยังไม่ได้ดีว่ะ
ใช่ เออเลยก็เออกากาก็ได้แล้ว
กาเจ้า
เออคนเหนือกาเจ้า
คนเหนือกาเจ้า
อ่า
เป็นคนอีสานเจ้า
อ้าว
อ้าวก็พูดเหนือแล้วพี่อะไร
คนเหนือค่ะ
อ๋อเล่นมุก
อ๋อเป็นคนเหนือพลิกไปพลิกมาเอาเอาไปสักสิบดวงก่อนอ่ะเปิดเปิดเปิดหัวเปิดหัวหน่อย
อ่าเปิดเปิดเปิดหัวเปิดประเด็นไป
เอาไปอ่า
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณได้เยี่ยมเกียรติมาก เหมือนไม่ใส่ใจอ่ะเหมือน
แบบเออเออเออ
อืมไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
มานะ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเขาแบบว่า energy ไม่ดีมาทำงานกับเราไม่ได้หรอกขออีกหนึ่งขออีกนิดนึงขออีกคนนึง
เออขออีกคนนึงดีกว่า
เออเออขอคนที่แบบว่าพูดจาเก่งๆหน่อยเอามาทำงานหรือว่าเออพูดจาขายของขายของ
อืม
อ่าแบบฉาฉาน่าจะได้แบบฉาฉาหน่อยไป
ได้อย่างนี้ดีกว่า เออเออเออ
ต่อไปคนชื่อนี่ดีกว่า
ชื่อ
ซอโซ
ซอโซ่
ซอโซ
ซอโซ่ไอ้เหี้ยคนชื่อซอโซ่
ซอโซ
ชื่อดูผอมๆไอ้เหี้ย
status เขาตั้งว่าขออ้อนหน่อยนะ
อ่า
อ่าเข้าไปเบิ่งเลยสวัสดีก่อนเลย
เอาทักทายทักทายทักทาย
อ่าทักทายก่อนทักทายก่อนทักทายก่อน
สวัสดีจ้า
ทักทายไป ส่งไป
เออ
โอเคสวัสดีจ้า
เออ
โซลาสวัสดีพี่แสงบัตรตาสาวด้วยนะ
สวัสดี
นี่
สวัสดี
นี่ไม่ต้องพูด
พี่แสงรับขนมจีบซาเปาเพิ่มไหมคะ
นี่โอ้ยน่ารักเนี่ย
เอาไปเลยไป
เอาไปไปเอาไปเอาไปเอาไปเลย
เอาไปเลยไปนี่เราต้องแบบว่า
กระต่ายไปกัน
มั่นคงเป็นความรัก
มั่นคงเป็นความรักคืออะไรวะ
ไม่รู้
โอ้ มันคงเป็นความรักเนาะ
เ
เอาไว้อย่างนี้แหละ
ให้เขาเต้นให้ดูหน่อยเพลง
เต้นให้ดูหน่อย
เออเต้นเงียบๆนะไม่ต้องเปิดเพลง ไป
อ่าเต้นเงียบๆให้ดูหน่อย
อ่า
มาดูน้องซอซอโซ่
เต้นเงียบๆให้ดูหน่อยเหรอเต้นเงียบๆให้ดูหน่อยเหรอ
เฮ้ย โอ้ท่านี้แดกเหล้าเก่ง จริงๆแม่งคือจังหวะของขี้เมาอ่ะ จริงๆใครก็เต้นท่านี้ เรียกชื่อแบบอ้อนๆหน่อย
อ่า
เรียกชื่อแบบอ้อนๆหน่อย
เรียกชื่อแบบอ้อนๆหน่อยเหรอพี่แสงขา
โอ้โห เรื่องเลย
รักพี่แสงจังเลยพี่แสงขาขออีกได้ไหม
โอ้โห
ขออีกทีได้ไหม
เอาไปไป
ขออีกทีได้ไหม
ไปไป
อ๋อขอสติ๊กเกอร์กูนึกว่าขออีกทีได้ไหม
โอ้โหเหี้ย
คนนี้ไหม
เฮ้ยคนนี้นะ
คนนี้นะ
เอาไหมเอาคนนี้เป็นเป็นเป็น
เออ
keyword เราเลยไหมมา
เออดูเบิกบานดิ
เออ
มาแข่งเลยเขาจะเลือกใครเลือกลุงแสงหรือว่า
เพื่อเพื่อเพื่อ
เพื่อสังคม เออเอาว่าเอาคนนี้เป็น keyword เลยไหมเล่น
เอาดิ
เออ
เล่นเล่นเล่นเลยไหม
เออเอาเลย
โอเคครับผมแบ่งทีมที่เราคุยไว้แต่ต้น
อ่า
มาแข่งกันจีบน้องโซโซ่กัน
เฮ้ยสบาย
เอาไหม
อ่ะดิ
เริ่มเริ่มเลยไหม
เอาเลยเหรอ
เลย
เข้าเลย
เออมาดิขอโซ่นะ
เอามึงเชื่อเชื่อนะเพื่อเพื่อสังคม
เพื่อเพื่อสังคม
เพื่อสังคม เพื่อสังคม
อันนี้แต่ลุงแสงอาจจะได้คะแนนเยอะกว่าหน่อยแล้ว
ลุงแสง เอาไม่เป็นไรโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวดูเพื่อสังคมดีกว่า
เออมาเข้ากันปึ้ง เอากันเริ่มก่อนเริ่มก่อนเริ่มก่อนเลย
เอาเลยทักทายกันเลยดีจ้ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีจ้ะพี่เพื่อสังคม
พี่เพื่อสังคม
เออสวัสดีจ้ะ
บอลเราเราไม่ต้องทำอะไรเยอะ
เราเออ
เราจัดเลย
จัดไปก่อนเออ
เดี๋ยวมาดูกูนี่ห้าร้อย
ไหน
เอาไปห้าร้อยเขารู้อยู่แล้วว่าลุงแสงอ่ะเป็นคนยังไง
เฮ้ยขอบคุณ
โอ้โหเฮีย สวัสดีจ้ากูหายไปเลย
อะไรเหรอคะบอดตาสาว
เอาไงมึงเอาไงฝั่งมึงเอาไง
เดี๋ยวหยอดเดี๋ยวหยอดความหวานลงไปก่อนดีกว่าสักคลาสสิกไปก่อนน่ารักมากๆเลยหยุดดูไม่ได้
อ่า เออ หยุดดู เออ
อ่าเราหยุดดูไม่ได้
น่ารักมากๆเลยหยุดดูไม่ได้หยุดดูไม่ได้
นี่
พูดถึงน่ารักเป็นเรื่องปกติแหละพี่
เล่นตลอดเลยนะเราอ่ะ
เออเออเออมึงเปไปมึงเปไป
อ่า นี่นี่
โอ้ยขอบคุณนะคะสำส่งใจมาเดี๋ยวนี้ด้วย เอาไปเลยค่ะ
เอ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยกูรู้สึกว่าไม่พอใจเขาเขาคุยกูนิดเดียวเองอะร้อยนึงอะเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู
แล้ว
นี่ไงนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะเป็นไง
เต็มจอไปเลย
ขอบคุณนะคะ
อุ้ยเพื่อสังคมมันมีชื่อมาแล้วอ่ะ
ฟ้องฟ้องฟ้องไม่ได้แล้วไอ้สัตว์เรื่องพวกนี้ไม่ได้แล้ว เต้นแรงๆหน่อยจะจัดให้สาสม
เอาเพลงอะไรดีอะ
โอ้ยถ้าอย่างนี้ไม่มีอารมณ์เต้นใช่ไหมล่ะต้องมันต้องมีอารมณ์เต้นใช่ไหมล่ะ
กูจัดเลยกูจัดเลยกูจัดเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไม่ยอมเลยไม่ยอมเลยอย่างนี้กูไม่ยอมเลย
ขอบคุณนะคะ
นี่
เฮ้ย
นี่นี่ต่อเนื่อง
เพื่อสังคมเนี่ยเฮ้ย
ไม่ยอม
ให้แบบนี้เราจะเลือกใครดีล่ะ
ด่าด่าด่ารู้สึกเพื่อสังคมเป็นใครวะ
เพื่อ
สังคมเป็นใครวะ
สังคมเป็นใครวะ
เออเป็นประเด็นที่เขามี
ใครวะ
เพื่อสังคมเป็นใครวะ เออเป็นใครเนี่ย
เออเป็นใคร
อยากรู้เปล่า
มึงเป็นใคร
มึงอยากรู้ว่ากูเป็นใครอยากรู้เปล่านี่นี่เดี๋ยวมึงได้รู้นะกูเป็นใครนี่ไง
โอ้
นี่ไงกูเป็นใคร
โอ้ยเหี้ยแม่งเก๋ด้วยเงิน
โอ้โหรักด้วยอ่ะมาพี่ไปว่ามาไอไอเพื่อนสังคมมึงมา ให้มึงพิมพ์ให้มึงพิมพ์อ่ะดูทีมามาไอแสงมา
มา ไอแสงมาไอแสงมา
โอเค หนูรักพี่เพื่อสังคมค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราไม่ได้แล้ว
เพื่อสังคมรักกู
ทำไมทำ
รักกูแล้ว
แสงแบบนี้
แสงนี้
ทำไมทำกับแสงแบบนี้
แสงเสียใจ
กูจัดรถซุปเปอร์คาร์ให้หนึ่งคัน เอาไปเลยน้องรถรถซุปเปอร์คาร์
โอ้ my god พี่แสงค่ะ
จะรักมันอยู่ไหม
มากกว่า
ต่อเนื่องไปเลยต่อเนื่องไปเลย
อันเลยเหรอ
หยุดหยุดหยุดเลย มาเลยมาเลย
พี่ พี่เพื่อสังคม
ไปมั่วเลย
พี่แสง
ไปมั่วเลยจะเอาใครดี
พี่ พี่เพื่อสังคม
มันมีให้มากกว่านี้ไหมวะ
ห้ามมาเลยห้ามมาเลยห้ามมาเลย
ตอนนี้
ห้ามมาเลยฟังมาเลย
สองฝ่าย
นี่ไงนี่ไง นี่ไงเรา
โอ้ my god พี่เพื่อสังคมหนูขอโทษ
มาหากูแล้วเขามาหากูแล้วทุกคน
เขา
เขามาหาเราแล้ว
หนูขอโทษจริงๆขอโทษจริงๆหนูรักหนูรักพี่แสงมาก
เนี่ยเขาบอกมาแล้วว่าเขารักพี่แสงมาก ไอ้เพื่อสังคม
ได้ดิ
ได้ดีแสง
ได้ดิแสง
เฮ้ยได้แสงอะไร
อะไร อะไรอะไร
พี่เพื่อสังคมจะมาชิง
เอ้ ย
โอ้โห โอเคโอเคโอ้ยให้เท่ากันอย่างนี้หนูเลือกใครดีล่ะ
โอ้
พี่เพื่อสังคม
ตอนเอาอีกจะอีก
พี่มาก่อน พี่มาก่อนนะ
แต่เขาส่งเท่าพี่อ่ะก็เขาส่งเท่ากันนะคือรักเขารักหนูเหมือนกันอ่ะ
อะไรวะ
อะไรส่งมัน
นี่ไง
กู
ตั้งเยอะ
นี่ไง
ส่งไปก่อนตั้งเยอะอะอะไรวะเนี่ย
มันหลังมากกว่าไง
เออ เอาไปดิก่อนสี่ห้าพัน
พี่พี่แสงมีโอ้ my god โอเครู้เรื่อง
เอาใจ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
พี่เพื่อสังคม
เอาไหม
เราเลิกกัน
เอาอีก
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งได้กับกูอย่าเพิ่งได้กับกูยังเดี๋ยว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 นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนส่งไปแล้วกูส่งไปแล้วส่งไปแล้ว
โอ้ โหเลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
เขาเลือกไม่ถูกแล้วอะ
เออเลือกไม่ถูกว่ะ
พี่เพื่อเขาก็ดีไงพี่แสง
โอ้
โอ้ยเพื่อโอ้โห
พี่เพื่อเขาก็ดีไงพี่แสงก็ดีนะ
ใครเบอร์หนึ่ง
ใคร number one เดี๋ยวขอดูยอดใครส่งมากกว่าก่อนนะโอ้ยพี่เพื่อสังคมมากกว่าตั้งหนึ่ง
อุ้ย
ใครเบอร์หนึ่ง
พันอ่ะ โอ้โอเค พี่เพื่อสังคม number one เขาเป็นพี่แสงแล้วแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ดิ
ไอ้เหี้ยแม่งพันความเลยอะ
ไม่ได้ดิไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้เลยไม่ได้ดิ
พี่ พี่แสง
ยังก่อน
number one ต้องเป็นพี่เพื่อแล้วแหละ
ยังก่อนยังก่อน
หนูเลือกไม่ได้
มันบอกว่าต้องเป็นพี่เพื่อเฉยเลยอ่ะเฮ้ยมันมาทีหลังกูเยอะนะเว้ยไอ้นี่มึงไอ้นี่มึงมีปัญหาทางทางสมองอะไรสักอย่างแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนนำอยู่หนึ่งพันเพื่อนนำอยู่
เฮ้ยเพื่อนนำอยู่หนึ่งพันได้ไงวะ
ส่งหนึ่งพันทับไปแล้วถามว่าน้องจะเลือกใคร
เออ
อ่า
ส่งไปส่งไป
พันนะ
หนึ่งพัน
หนูต้องเลือกแล้วเหรอ
อ่ามา
เออเรื่องมา
เออ มึงต้องเลือกไอ้เหี้ย
ไหนไหนขอประโยคจีบสาวจากพี่แสงกับพี่เพื่อคนละประโยคหน่อยนะหนู
อ่าไอ้ไอ้เหี้ยเอาวะเข้าทางสบายกูแหละไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เออถ้างั้นต้องเป็นกูแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนทีมก่อนแล้วอู้ส่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวสปอนส่งทีหลังไอ้แสงไอ้ไอ้ไอ้เพื่อนส่งก่อนเดี๋ยวไอ้แสง
เออ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนส่งก่อนเลยนี่เลยเพื่อนส่งมาแล้ว
ส่งว่าส่งว่าอะไร
พี่ไม่หล่อแต่มีให้หล่อ
ไอ้เหี้ยพี่ไม่หลอกจะมีให้หลอก
ไหนไหนพี่แสงขอพี่แสงหน่อย
อะไรไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้ แสงแสง
หน้าตาพี่ไม่ดีแต่เอาเงินให้เดี๋ยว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 ลนลนลน เอาเงินให้หนูฟรีฟรีเป็นล้าน
อันนี้เขาแต่งหมดเลย
หน้าอ๋อพี่แสงมาวะหน้าตาพี่ไม่ดีแต่เอาเงินให้หนูฟรีๆเป็นล้าน หนูขอโทษค่ะพี่เพื่อนหนูชอบแบบว่า อะไรที่แบบเป็นก้อนโตๆเงินล้านๆอะไรเงี้ยหนูชอบหนูขอโทษจริงค่ะหนูเลือกพี่แสงได้ไหมขอโทษจริงค่ะหนูเลือกพี่แสงได้ไหม
เฮ้ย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 จบแล้วว่ามันจบแล้ว
เฮ้ยเรื่องเราแล้ว
ขออ้อนหน่อยนะ
อ่า
อ่าเข้าไปเบิ่งเลย
โอ้ มันคงเป็นความ ล้านดอก
เ
เอาไว้อย่างนี้แหละ
โอเคผลสรุปก็คือลุงแสงชนะนะครับผม
ห้าพันบาทก็เป็นของเรา
เราได้เงินห้าพันบาท
เออ
เดี๋ยวไปโอนเอาเงินบริษัทโอนโอนให้สนุกสนานไปนะครับเพราะว่าเราเป็นคนที่จีบหญิงชนะนึกไหม
ได้
เปย์เท่ากันเลยนะขึ้นอยู่ที่คำคมแค่นั้นเองจบ
อืม
นะโอเคผมแอป Vibie ถ้าอยากโหลดมาเล่นสนุกแบบนี้นะครับผมใต้คลิปนี้มีลิงก์อยู่
อ่า
ไปโหลดมาเล่นกันเพราะว่าเราเล่นกันทั่วทั้งออฟฟิศแหละ
สนุกสนุกสนุก
ใช่บอลชอบเล่นในห้องน้ำไม่รู้ทำอะไร
ถูกไปเล่นห้องน้ำมา
เก็บเก็บข้อมูลลงข้อมือ
โอเคนะวันนี้วันนี้พอปีใหม่ครับผมสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผม Happy New Year นะ
อ่า อ่าสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ Happy New Year
ครับ ถ้าชอบคลิปอย่างนี้อีกก็สนับสนุนโอฮาน่าด้วยกันกดไลค์ครับเป็นคลิปเชร์คลิปนะครับให้กับโอฮาน่านะครับนะตอนนี้โอฮาน่าขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ
เดี๋ยวน้องลูกโก้เดี๋ยวมานี่เลยนั่นเลย
อันนี้อันนี้เงินเงินที่เหลือที่กูเอาไปใส่ก่อนได้ไหม
เหลืออยู่เลย
นานๆทีจะได้เล่นแบบนี้
เออสนุกดีว่ะ
ถ้าไม่มีถ้าไม่มีงานกูก็มีแอปนี้หรอก
ใช่
โอ้แม่นนนางเธอสายเอวระยกย้ายรอยยิ้มเธอช่างสดใสแต่ฉันสนใจแค่บันท้ายผู้ชายแล้วก็มองเธอหมดพอเธอมันนานลงไหลถึงผมจะดูทรงโจรแต่ผมไม่มีพิษภัยแม่นวลนางเธอยกย้ายเธอสายเอวระบันท้ายยิ่งมองยิ่งมองนานๆมันยิ่งจะพาใจหวั่นไหวอยากจะเข้าไปทักทายแต่เห็นบันท้ายแล้วละลายดึงดูดสายตาของ